ทารกแรกเกิดจำนวนมากครับที่มีอาการตัวเหลือง ซึ่งก็เป็นธรรมชาติ แต่ก็จะมีทารกส่วนหนึ่งที่มีอาการตัวเหลืองมากผิดปกติ ก็เนื่องมาจากว่าการคลอดก่อนกำหนด หรือครรภ์ไม่สมบูรณ์ทำให้ทารกนั้นตัวเหลืองมาก ถึงระดับหนึ่งอาจจะทำให้ทารกนั้นมีสมองพิการแบบถาวรได้ครับ ดังนั้นการวินิจฉัยอาการตัวเหลืองที่มากผิดปกติ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างเร่งด่วน เพื่อจะได้ให้การรักษาอย่างถูกต้อง และนี่ครับ นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์แผนกอิเล็กทรอนิกส์ จึงได้คิดประดิษฐ์เครื่องอาบแสงแห่งรัก 2 in 1 ขึ้นมาครับ
เครื่องที่มีอยู่แล้วในโรงพยาบาลเนี่ย ใช้ให้ได้เฉพาะแก้อาการเด็กตัวเหลือง คือให้แสงสีฟ้าเขียว เราคิดว่าเราน่าจะใส่แสงสีส้มเข้าไปอีกแสงหนึ่งเป็นเครื่องที่มี2ระบบขณะเดียวกันนั้นราคาก็ประหยัดกว่าของต่างประเทศเป็น10เท่า มีฟังก์ชันต่างๆที่ดีกว่าของต่างประเทศอีกเยอะเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้
การทำงานของเครื่องนี้ก็จะรวมทั้งภาคแสงสว่างและความร้อนครับ ประกอบด้วยหลอดฟลูออเรสเซนต์ 20 วัตต์จำนวน 5 หลอดด้วยกัน และหลอดไส้ 40 วัตต์จำนวน 6 หลอดครับ โดยมีเครื่องหรี่ไฟเป็นตัวควบคุมหลอดไส้ และก็มีแผงวัดอุณหภูมิ แสดงผลเป็นตัวเลขดิจิตอลด้วย การใช้งานเครื่องนี้เพียงแค่นำทารกไปวางให้ห่างจากแผงหลอดไฟประมาณ 45-50 เซนติเมตรครับ ปิดตาเด็ก ถอดเสื้อผ้าออกให้นุ่งเพียงผ้าอ้อมชิ้นเดียว เปิดสวิตช์แล้วเร่ง volume ตั้งอุณหภูมิตามสภาวะของทารกแต่ละคน แสงสว่างก็จะให้ความอบอุ่นกับทารกครับ เพื่อรักษาอาการตัวเหลืองของทารกได้ และเครื่องนี้ก็ได้นำไปใช้ในโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แหม่น่าภูมิใจกับฝีมือเด็กไทยจริง ๆ เลยล่ะครับ
นี่เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่องส่องไฟเด็กตัวเหลืองครับ อาบแสงแห่งรักครับ
อาบแสงแห่งรัก
ให้ความอบอุ่นเด็กด้วยได้ด้วยนะครับ
เหรอครับ คือทำไมถึงคิดเครื่องนี้ขึ้นมาเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะว่าของต่างประเทศที่เขาทำมาเนี่ยมันแพงมากแล้วก็ใช้ได้อย่างเดียวครับ
ครับ
เครื่องนี้นอกจากให้แสงแก้ตัวเหลืองแล้ว ยังให้ความอบอุ่นเด็ก เพราะว่าเด็กต้องเปลื้องผ้าแล้วก็ใส่ผ้าอ้อมอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ ครับ คือเด็กเกิดมาใหม่ๆจะมีโอกาสตัวเหลืองเหรอฮะ
80% ครับต้องเหลือง
อ๋อก็เลยต้อง
หนูเหลืองค่ะ
คือถ้าไม่รักษานี่อาจจะสมองพิการนะครับ
เหรอครับ
ก็จะไม่มีความคิดที่จะมาสร้างสรรค์แบบนี้ได้
คุณอุ๋ยรักษาหรือเปล่าตอนเด็กๆบอกตัวเหลือง
เด็กๆรักษาหายแล้วค่ะ แต่ตอนนั้นไม่มีเครื่องนี้ก็เลยแพ้จริงค่ะ
หายแล้วจริงหรือเปล่า จริงนะ ครับอ๋อเครื่องนี้ถูกกว่าของต่างประเทศทำ
ครับคือราคาเพียง 15,000 ต่างประเทศประมาณ 80,000 นะครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
แล้ว ด้านหลังก็มีเพลงได้ด้วยนะครับนิดหน่อยนะ
เหรอครับอ๋อ
อันนี้มีเพลงแล้ว
เด็กจะได้ไม่ซีเรียสนะครับคือเด็กจะได้รีแลกซ์นะครับ คือให้เด็กนอนสบายๆแบบ
อันนี้คือเสียงนก
ถ้าเป็นเสียงนกครับผม ต่อไปจะทำวงจรเสียงแม่นะครับ เสียงแม่กล่อม
อ๋อนี่ผมว่าสองผลิตภัณฑ์ไอ้สองสิ่งประดิษฐ์นี้ต้องอยู่ใกล้กันนะฮะถึงจะดีขอบพระคุณมากครับนี่เป็นฝีมือของ
อยู่ใกล้กัน
วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ร่วมกับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ครับ
ยอดเยี่ยมมากมาด้านนี้ต่อเลยครับคุณอุ๋ยครับโอ้มีสิ่งประดิษฐ์หลายอย่างมากนะค้รับ
ค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ โอ